เคล็ดลับ วางแผนการเงิน ฉบับของมนุษย์เงินเดือน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาสุดคลาสสิกของมนุษย์เงินเดือน ที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ หรือกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เรามี 4 ประเด็นหลักๆ ที่จะมาพูดถึงกันครับ ลองเช็คดูว่าตรงกับชีวิตใครบ้าง 1. เงินเดือนชนเดือน ออกปุ๊บ ใช้หมดปับ ปลายเดือนต้องกินมาม่า วิธีแก้ ออมก่อนใช้ หักเงิน 10-20%เข้าบัญชีออมทันที 2. หนี้บัตรเครดิต รูดสนุก แต่พอบิลมาจ่ายขั้นต่ำ ดอกเบี้ยพุ่ง วิธีแก้ หยุดสร้างหนี้ใหม่ เคลียร์หนี้เก่าด้วย Snowball Effect 3. ไม่มีเงินสำรอง ป่วยหรือตกงานทีเดียว ชีวิตพัง วิธีแก้ เก็บเงินสำรอง 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน บวกทำประกันสุขภาพ 4. ไม่คิดถึงอนาคต ไม่ลงทุน ไม่วางแผนเกษียณ สุดท้ายต้องทำงานไปจนแก่ วิธีแก้ เริ่มลงทุนเล็กๆ วันนี้ เช่น กองทุนรวม RMF SSF การเงินมั่นคงไม่ได้ขึ้นกับว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มันอย่างไร เงินเดือนคือจุดเริ่มต้น แต่ Mindset และการวางแผนคือกุญแจสู่อนาคตทางการเงิน อยากมี Mindset การเงินที่ดี กดติดตาม Financial Mindset ไว้ได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน